ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ พรุ่งนี้หวยออกแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด แอตตา แม่จำเนียรนะคะ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดห้า แปดเก้า ห้าเก้า ห้าหก สองสี่ หกสี่ แปดแปด ห้าหนึ่ง หกเก้า หกสอง สื่อพลังเลขนะคะ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนให้หลักหก หลักเก้า ดึงตัวเดียวให้หลักหก สามหก แปดหก เก้าแปดหก เก้าแปดหก ล่างให้หลักศูนย์ หลักสี่ ดึงตัวเดียวให้หลักสี่ สี่สาม สี่หก สี่เก้า กุนซือพาโชคนะคะ วิ่งบนให้หลักสาม หนึ่งสาม แปดสาม เก้าแปดสาม เก้าแปดสาม เลขฟันธงนะคะ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนให้หลักสี่ สี่สาม สี่หก สี่เก้า สามตัวนะคะ แปดสี่เก้า แปดสี่เก้า ล่างให้หลักสาม ห้าสาม เก้าสาม ห้าสาม เก้าสาม สองแชมป์นะคะ ให้เลขวิ่งบนตัวเดียวหลักสาม หนึ่งสาม สี่สาม เก้าสาม หนึ่งสาม สี่สาม เก้าสาม โชครวยนะคะ บนล่างให้หลักสาม หนึ่งสาม สามหนึ่ง ห้าสาม สามห้า เสียชัยเสียงโชคนะคะ ให้สามงวดซ้อนมาแล้วนะคะ วิ่งบนหลักสาม สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามตัวนะคะ หกสามเจ็ด หกสามเจ็ด หนุ่มอุบลนะคะ เน้นตรงๆ สองหนึ่งหก สองหนึ่งหก ลองนะคะ หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสอง สองตัวล่างเน้นหลักหกนะคะ หนึ่งหก สองหก สามหก สี่หก หกห้า เซียนเจ้ามือนะคะ เด่นบนให้หลักหก เก้าหกเจ็ เก้าหกเจ็ด หกสอง หกเจ็ด เด่นล่างให้หลักหนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง ตั้งตัวได้นะคะ สามตัวชุดเดียวนะคะ เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สาม สองตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่แปด สี่สอง สี่แปด สิงขอนพาโชคนะคะ บนให้หลักแปด สามแปด หกแปด เก้าหกแปด เก้าหกแปด ล่างให้หลักศูนย์นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ดาบธรณีนะคะ แม่นบนนะคะ ให้หลักสี่ สามสี่ หกสี่ แม่นล่างให้หลักสอง สองห้า สองเก้า เติมฝันนะคะ บนให้หลักสาม หลักหก ล่างให้หลักสี่ หลักเก้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ ถูกหวยกันทุกท่านค่ะ